แฉความสัมพันธ์ลับเมาท์กับสาวเน็ตไอดอลที่สุดฉาว สัมผัส New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid พร้อมข้อเสนอพิเศษที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ ขอขอบคุณห้างทองภูเก็ต สาขา4กกระทู้และห้างทองทรัพย์เจริญภูเก็ต ตอนนี้มีลายทองเข้ามาใหม่ที่ร้าน สามารถเข้ามาดูได้ หรือติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook ตามนี้เลยครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ RacerBenzch Official บอกเลยนะครับว่าวันนี้เป็นเหตุที่สุดฉาวเกี่ยวกับเมสันเมาท์อย่างมากกันเลยทีเดียวนะครับ แม้ว่าในตอนนี้ครับเมสันเมาท์เนี่ยยังตกลงสัญญาใหม่กับเชลซีไม่ได้นะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางซามี่ม็อกเบลครับนักข่าว tier 2จาก Daily Mail ที่มีความเชื่อถือมากๆครับได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับก็อยากจะปิดดีลเมสันเมาท์ในราคา 55 ล้านปอนด์เอริกเทนฮากต้องการปิดดีลนี้ให้เร็วที่สุดนะครับเนื่องจากว่าเมาท์เนี่ยสัญญาใกล้หมดแล้ว และแมนยูก็ต้องการรีบปิดดีลเพราะว่ากลัวทีมอื่นจะมาแย่งนะครับแต่ว่าเชลซีเองเนี่ยก็มองว่าอยากได้สักราคา 80-85 ล้านปอนด์นี่คือราคาที่เชลซีประเมินเอาไว้เอาง่ายๆก็คือเชลซีเนี่ยไม่ได้อยากขายแล้วก็อยากต่อสัญญาให้ได้แต่ว่าเมาท์นั้นยังคุยกันไม่ได้สักทีครับแต่ว่าเรื่องซื้อขายเรื่องของการต่อสัญญาเนี่ยมันก็ดราม่าเรื่องหนึ่งแต่สิ่งหนึ่งที่สุดดราม่าแล้วก็ฉาวมากๆครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสาว TikToker คนหนึ่งนะครับผมเธอคนนี้ชื่อว่าออร่าเมริซาโชโรนนะครับผมเธอเป็นหญิงสาววัย 21 ปีครับสโลนคนนี้ครับถูกศาลกรุงวินสเตอร์ ได้ตัดสินนะครับว่ามีการยื่นข้อกล่าวหาว่า TikToker คนนี้ได้ส่งข้อความรบกวนทางโซเชียลถึงเมสันเมาท์เป็นเวลา 4 เดือนตามแคมเปญ Stalking หลังจากที่เมาท์นั้นได้ยุติความสัมพันธ์กับเธอนะครับและเธอก็ยอมรับว่าเธอนั้นได้ก่อกวนเมสันเมาท์และเพื่อนร่วมทีมของเมสันเมาท์อย่างเบนชิเวลและบิลลี่กิลมอร์นั่นเองครับ ทางด้านของสโลนคนนี้ครับเธอก็ได้บอกนะครับว่าเธอเนี่ยได้ร่วมหลับนอนกับเมสันเมาท์หลังจากที่ได้พบกันที่ปาร์ตี้บ้านของเบนชิเวลเมื่อปี 2020 เมื่อช่วงกลางปีเมื่อเดือนพฤษภาคมนะครับหลังจากคบหากันได้ระยะประมาณ 6 เดือนครับเมสันเมาท์เนี่ยตัดสินใจจบความสัมพันธ์กับเธอหลังจากนั้นครับสโลนคนนี้ระดมส่งข้อความก่อกวนเมาท์ไม่หยุดไม่หย่อนเรียกว่าสร้างความรำคาญแบบสุดๆแล้วก็ไม่ยอมแพ้อะไรครับผมก็พยายามก่อกวนที่สุดเพราะว่าเธอนั้นไม่ได้อยากเลิกแต่เมาส์นั้นต้องการเลิกกับเธอนะครับเมาส์เนี่ยบอกให้เธอหยุดการกระทำแบบนี้นะครับพร้อมกับบล็อกเบอร์ของเธอบล็อกทุกทางทุกอย่างครับ WhatsApp ทุกอย่าง Instagram Facebook อะไรต่างๆบล็อกหมดเลยนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ได้รับข้อความอย่างต่อเนื่องจากเบอร์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคือสโลนเนี่ยก็ไม่ยอมแพ้ครับหาเบอร์ใหม่นู่นนี่นั่นเข้ามาเรื่อยๆแม้ว่าจะบล็อกเบอร์เหล่านั้นแต่เขา ก็ยังได้รับข้อความเบอร์ใหม่ๆอีกมาเรื่อยๆนะครับว่ามีการส่งมาต่อว่ามางงมางอว่ายังรักอะไรอยู่แบบนี้เมาส์ทำแบบนี้ไม่ถูกต้องนะครับจากคำให้การนะครับมีเบอร์กว่า 21 รายครับที่ส่งข้อความพร้อมกับทั้งรูปถ่ายเมสันเมาท์กับสาวคนอื่นๆเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีข้อความหนึ่งใน Instagram นะครับส่งมาหาว่าฉันสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ดังนั้นขอโทษและจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องคุณกลับมาเถอะเรากลับมาเหมือนเดิมได้ไหมฉันรักคุณมากๆอีกข้อความครับจาก Apple Account ครับส่งมาว่าฉันไม่ซื้อของกินอีกต่อไปเพื่อจะได้มีเบอร์ใหม่ได้อีกฉันเร็วกว่าแกแน่นอนโอ้โหเรียกได้ว่าคือสาวคนนี้ครับคือเลือกที่จะไม่กินอะไรเลยก็ได้เพราะว่าต้องการซื้อโทรศัพท์มาใหม่เรื่อยๆและแน่นอนว่าเขาต้องการราวีรังควานเมสันเมาท์ถ้าเมาไม่ดีกับเธอครับ อัยการนะครับที่รับเรื่องฟ้องครับบอกว่าเมสันเมาท์เนี่ยกังวลว่าเธอจะลุ่มหลงในตัวเขามากเกินไปและไม่รู้ว่าเธอเนี่ยจะทำแบบนั้นอีกหรือเปล่าเธอรู้ที่อยู่ของเมาท์คร่าวๆนะครับผมแล้วก็รู้ว่าเมาท์นั้นฝึกซ้อมที่ไหนแหมคอบแฮมใครก็รู้จักนะครับผมเมาท์เนี่ยกังวลว่าเธอจะติดต่อผมไม่ได้และจะโผล่มาที่สนามซ้อมแทนนั่นเองนะศาลได้รับรู้ว่าจากข้อความที่ส่งมานั้นเนี่ยพุ่งเป้าไปที่นักฟุตบอลเพื่อนและครอบครัวของเมสันเมาท์รวมไปถึงที่เบนชิเวลที่เป็นคนแนะนำให้รู้จักที่งานปาร์ตี้เมื่อปี 2020 ด้วยนะครับชิเวลครับได้กล่าวถึงพฤติกรรมของสโลนนะครับว่าเธอเป็นคนที่ไม่ค่อยปกตินะแล้วก็กิลมอร์ก็ได้กล่าวว่าเหมือนกันนะครับว่าข้อความของสโลนเนี่ยได้สร้างผลกระทบอันใหญ่หลวงต่อชีวิตของกิลมอร์อย่างมากเลยทีเดียวนะตัวเขาเองเนี่ยนอนไม่หลับจนต้องกินยานอนหลับซึ่งมันส่งผลกระทบต่อฟอร์มการเล่นและอาชีพของตัวเขานะการมาอยู่ในเมืองใหม่ที่มีเพื่อนหรือครอบครัวเหตุการณ์แบบนี้มันทำให้ผมแย่เพราะว่ากิลมอร์เนี่ยย้ายจากเชลซีแล้วก็ไปอยู่กับไบรตันนะครับแล้วก็เราก็ได้เห็นนะครับว่ากิลมอร์นั้นไม่ค่อยได้รับโอกาสการลงสนามในยุคของพอตเตอร์แล้วก็รวมไปถึงเดอะแชบี้สักเท่าไหร่เกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่กังวลนะครับในด้านของสโลนครับถึงขนาดแกล้งส่งข้อความว่าเธอท้อง ก่อนสุดท้ายเนี่ยจะพิสูจน์นะครับผมแล้วก็เฉลยว่าไม่ใช่เรื่องจริงเธอต้องการให้เมาส์นั้นหันมาสนใจเธอและเมาส์เนี่ยก็บอกว่าผมไม่รู้ว่าจะเชื่อใครได้อีกนะข้อมูลบางอย่างมันเป็นข้อมูลที่คนใกล้ตัวผมเท่านั้นที่รู้ซึ่งอันเนี้ยผมงงมากๆว่าเธอรู้เรื่องแบบนี้ได้ยังไงเธอมีอะไรติด GPS ติดตามติดผมหรอหรือให้คนสอดแนมผมให้ถึงรู้ การแบบใช้ชีวิตของผมทุกฝีก้าวของผมคือเมาส์เนี่ยก็กลายเป็นวิตกจริตนะครับว่าสโลนคนนี้ทำไมเกาะติดเขาขนาดนั้นรู้ทุกความเคลื่อนไหวของเมาส์นะครับซึ่งสโลนก็บอกแล้วว่าเขาไม่ยอมเราอย่างแน่นอนครับ สโลนครับก็เลยถูกตัดสินให้มีความผิดโทษฐานสร้างความกังวลใจ โดยการ stalking บิลลี่กิลมอร์ครับระหว่างวันที่ 10 กันยายนถึง 28 ตุลาคมเมื่อปีที่แล้วนะครับผมและเธอเนี่ยก็ยอมรับว่าได้ stalk เมสันเมาท์ระหว่างวันที่ 19 มิถุนายนถึง 28 ตุลาคม และก่อกวนเบนชิเวลระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 ตุลาคมเมื่อปีที่แล้วอีกด้วยนะครับผมและเดี๋ยวศาลเนี่ยก็จะมีการพิจารณาตัดสินคดีในวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวต้องมารอดูนะครับแต่ก็ถือว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่โอ้ ละเอียดอ่อนเป็นอย่างมากทีเดียวนะครับผมซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็คงจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเนี่ยไม่โอเคนะซึ่ง stalking คืออะไรครับ stalking คือการสะกดรอยตามเนี่ยจะงงว่า stalking คืออะไรครับเอาง่ายๆเลยครับว่าตามติดสะกดติดทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเบนชีเวลก็โดนกิลมอร์ก็โดนเมสันเมาส์ก็โดนคือเธอเนี่ยพยายามก่อกวนคนใกล้ชิดแล้วก็รวมไปถึงการก่อกวนคนในครอบครัวของเมสันเมาส์อีกด้วยนะครับและเมาส์เนี่ยก็เลยกลายเป็นวิตกจริตว่าจู่ๆก็มีข้อความส่งมาครับว่ากำลังทำอะไรอยู่กินข้าวอยู่กับใครแล้วก็ส่งรูปมาเหมือนก็มีคนสะกดรอยตามแล้วก็แอบถ่ายแบบนี้เรียกว่าการ stalking แบบนี้มันคือการกระทำที่คล้ายๆกับเป็นวิตกจริตหรือเปล่าก็ไม่รู้เป็นโรคจิตหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับที่เมสันเมาส์นั้นโดนแฉความสัมพันธ์ลับกับเน็ตไอดอล TikToker ที่สุดฉาวแบบนี้คิดว่ามีผลเกี่ยวกับเรื่องของฟอร์มการเล่นหรือเปล่าก็คอมเมนต์กันมาได้ครับแต่ช่วยไม่ได้ครับคนมันหล่อขนาดนี้ใครๆก็หลงไหลเลยครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของ RacerBenzch Official กันด้วยกันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ